แม่แพ้วทำกินมาละจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องป้องฝ่ายสุปูสุคนจ้า เมื่อนี้มีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่น้องกิน พะโล้หมู จ้า นี่มันเป็นอัน เป็นเนื้อหมูอัน ขาหลังอ่า เออเนื้อหมูขามันต้นช่วงส่วนขาจะไม่เห็ดพะโล้หมูสู่พี่น้องกินแซ่บๆหุงข้าวฮ้อนๆ ไข่ไก่แม่แพ้วก็ได้ต้มไว้แล้ว ต้มไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ทันได้ปอกถ้าแต่พี่น้องมาปอก ไข่ซอยกัน หมูหนึ่งกิโล ไข่ไก่สิบใบ สิให้ข้าวแลงสู่พี่น้องกิน มาเด้อจ้า แม่แพ้วสิให้แซ่บๆสู่พี่น้องกิน สูตรที่แม่แพ้วสิให้นี่จะเป็นสูตรโบราณ สูตรโบราณ เฮ็ดแบบสมัยตะกี้แม่เราเคยพาเฮ็ดสูตรกินค่ะนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ไฟกระดังละกำลังสีแดงเนี่ย ไฟกระได เฮ็ดกับข้าวเตาถ่านเตาฟืนมาค่อยแซ่บ มาเด้อจ้า มากินแนวแซ่บน้ำกัน เฮาสิมาตำเครื่องจ้า ใส่กระเทียมลงไปตำ พริกไทยเม็ด ใส่ลงไปจ้าตำให้มันแหลกๆพี่น้อง ตำใส่กันให้มันแหลกๆ รากผักชี เขาก็ตำสามเสี้ยวนี่ลงไปใส่กันตำแหลกๆด้วยจ้า โอเคจ้าแหลกได้ที่แล้ว ตั้งหม้อ แม่แพ้วจะใส่เป็นน้ำมันหมูนะจ้าจะเฮ็ดแบบโบราณโบราณบ่ใส่น้ำมันพืช เอาจะเจียวน้ำมันหมูสักก่อน เขาก็จะได้กินกากหมูมันพร้อมโอ้ยแซ่บพี่น้อง แม่แพ้วก็สิใส่น้ำตาลน้ำตาลบักพร้าวได้พี่น้องเด้อ น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วจ้าเขาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ โอ้ซ้ำนี่ก็หอมแล้วนี่พี่น้องหอมมากเลยอ่ะ โอ้คือพ่อสมัยตะกี้นั่นแม่เราเฮ็ดให้กินเนาะ มีกากหมูได้ยำกรอบๆพร้อมโอ้ยแซ่บ บัดที่นี้เขาก็สิมาปรุงรสจ้าน้ำตาลละลายแล้วเขาเคี่ยวได้ที่ละ ใช้น้ำปลา ผงชูรสแน่จักหน่อย น้ำมันหอย โอเค แล้วก็ซีอิ๊วซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวานใส่ลงไป ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วใส่หมูลงไปจ้า คน อืมสีสันน่ากิน เราก็จะใส่ไข่ลงไปจ้า เติมน้ำอีกจักหน่อยนะ โอเค อ่าปิดฝาไว้ ตุนไว้ตุนไว้ ตุนไว้ให้หมูมันสุกมันเปื่อย ว้าวอ้าวตุนให้มันเปื่อยจักหน่อยกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวยจังเลยน่ากินจังเลยจ้า